วิธีการวัดค่าของ ความดันอากาศเนี่ยมีอยู่ นะครับ2วิธี
มีสองวิธี
นะวิธีแรกคือการวัด เป็นความสูง
ความสูงของน้ำ
วิธีสอง ความสูงของน้ำวิธีสองคือความสูงเหมือนกันแต่เป็นความสูงของปรอท มาดูความสูงของน้ำก่อนนะครับเราวัดก็คือเราจะ อากาศจะดันน้ำนะครับให้ขึ้นสูง10เมตร อากาศจะดันน้ำนะครับให้ขึ้นสูง10เมตรนั่นหมายความว่าความดัน1บรรยากาศจะมีค่าเท่ากับ10เมตรนั่นเอง เพราะนั้นเราก็สรุปว่าความดัน1บรรยากาศ มีค่าเท่ากับ10เมตรของน้ำ
10 เมตรของน้ำ
ครับ ต่อมากรณีที่2เนี่ยคือการใช้ความสูงของปรอท เปลี่ยนจากน้ำเป็นปรอท มาดูครับปรอท เพราะนั้นจากการศึกษาความดันบรรยากาศของปรอทเนี่ยปรอทมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ13เท่า เพราะนั้นความหนาแน่นมากมันก็จะดันปรอทได้เป็นไงครับ
อืมมาก
ได้สูงถึง 776เซนติเมตร
สูง 6เซนติเมตร
หรือเท่าไหร่ครับ760
10มิลลิเมตร
มิลลิเมตรปรอทตรงนี้สำคัญนะนี่ครับ76เซนติเมตรหรือ760มิลลิเมตรปรอท คราวนี้ลองดูต่อไปครับ ก็เลยสรุปว่า1บรรยากาศ เท่ากับเท่าไหร่ครับ760
760
มิลลิเมตรของปรอท
มิลลิเมตร ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องใช้ นะครับใช้ในการคำนวณด้วย1บรรยากาศเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น1 ATM นะครับ1 ATM 1 บรรยากาศ
โอเค ครับ
ครับผม โอเคเพราะนั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่น นะหน่วยอื่นก็คือ1บรรยากาศเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่าคือ1 ATM หรือ760มิลลิเมตรประหลอด ถ้าทำเป็นบาร์นะก็เป็น 1,013.25 มิลลิบาร์ ทำเป็นนิ้วก็147ปอนด์ต่อตารางนิ้ว พาสคาลครับ พาสคาลก็เป็นเท่าไหร่ครับ1บรรยากาศที่เราใช้คำนวณก็คือตัวนี้เลย10กำลัง 5 พาสคาล
10 กำลังห้า
ใช่เพราะฉะนั้นเราพอจะรู้แล้วว่าที่เราต้องใช้ม.1 เนี่ยเราใช้ตัวนี้ครับแล้วก็ตัวล่างสุด ส่วนตัวอื่นนี่ก็คือให้เรารู้ไว้นะครับว่าการเปลี่ยนจาก ATM เนี่ยเป็นหน่วยอื่นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคราวนี้ครูมาลงโจทย์เลยนะครับขอลงตัวอย่าง ถัดไปเลย ลองดูตัวอย่างที่16นะเกี่ยวกับ ค่าของความดัน ต่อมาข้อ นี้บอกว่าพื้นที่แห่งหนึ่ง ทางอุตุนิยมวิทยาวัดความกดอากาศได้เท่าไหร่ครับ
ผมว่า 820 มิลลิบาร์
820 มิลลิบาร์ ถามว่าจะมีความดันในหน่วยมิลลิเมตรประหลอดเนี่ย ประมาณเท่าใด ถามหาความดันในหน่วยของ มิลลิเมตรประหลอด เราก็ต้องเทียบก่อนว่า 1,000 มิลลิบาร์เราเนี่ยมีค่าเท่ากับ กี่มิลลิเมตร
ของ
ประหลอด ต้องไปดูครับ 1,000 มิลลิบาร์ก็มีค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้ถ้าเราเทียบกันก็อยู่ประมาณ760
760
ใช่ครับตรงนี้ครูก็เทียบเลยว่าความดัน1,000 มิลลิบาร์นะครับเท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอด ตรงนี้ค่อยๆไปครับ แล้วโจทย์ต้องการเท่าไหร่ครับโจทย์บอกความดันมาเท่าไหร่ครับ
ต้อง 820
820เพราะนั้นตรงนี้ก็บอกว่าถ้า ความดัน820 820มิลลิบาร์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับกี่มิลลิเมตรประหลอด ก็ คูณครับเทียบยตยาง หารด้วย 1,000 ตรงนี้เราก็จะได้แล้วครับ เท่ากับ623ครับ มิลลิเมตรประหลอด ผ่านไหมครับข้อนี้
อืมผ่านผ่านครับข้อนี้
ได้นะเพราะฉะนั้นที่เราจะต้องแม่นก็คือตรงนี้เลย ว่า 1,000 มิลลิบาร์เรามีค่าเป็นกี่มิลลิเมตรประหลอด โอเคครับต่อมาตัวอย่างถัดไปครับอันนี้เจอแน่ๆครับม.1 คำนวณนะที่ความสูง วัดความดันได้722มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งเทียบได้กับความดันของน้ำสูงกี่เมตร เราก็ต้องรู้ก่อนว่ากี่เมตรก่อนครับที่เราทำการ ทดลองแบบจำลอง นี่ก่อนใช่ไหมเราต้องรู้ก่อนว่า10 เมตรเรามีความดันเท่ากับเท่าไหร่ครับ1บรรยากาศหรือ1 บรรยากาศมีค่าเท่ากับ10
หนึ่งบรรยากาศ
เมตร ทันไหมครับ
ใช่ ทันครับ
ซึ่ง1บรรยากาศเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันมีค่าเท่ากับ760
760
นะครับมิลลิเมตรประหลอด
มิลลิเมตร
ตวนี้ครูก็เพิ่มให้ว่า10
คัรับ
เมตรเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอด ตรงนี้นะครับ ก็เทียบเลยครับข้อนี้ นะเราก็จะได้ว่านะครับความดัน760มิลลิเมตรประหลอด จะดันน้ำนะครับจะ ดันน้ำสูง10 เมตร อันนี้เรารู้ที่มาใช่ไหมครับอย่างที่ครูบอกนะ ก็คืออะไรครับ1บรรยากาศใช่ไหม1
ครับ
ATM เนี่ย
เป็น หนึ่ง ATM
มีค่าเท่ากับ10 เมตร
เท่ากับ 10 เมตร
นะครับมีค่าเท่ากับ 760มิลลิเมตรประหลอด
760 มิลลิเมตรประหลอด
ใช่ครับตรงนี้สำคัญเลย พูดถึงเทียบด้วยสมการนี้ คราวนี้โจทย์วัดได้เท่าไหร่ล่ะ โจทย์บอกวัดความดันได้
722
700ใช่แล้วก็เทียบเลยครับถ้าความดัน722มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย จะดันน้ำได้สูงเท่าไหร่ ก็เป็น722คูณ10นะครับแล้วก็หารด้วย760คำตอบก็จะได้ครับเป็น 9.5 เมตร
อืม
ผ่านไหมครับข้อนี้
ได้ครับข้อนี้
ได้ครับโอเค นะคราวนี้ก็มาดูใน สมบัติของความดันบ้าง นะ สมบัติของความดันหนึ่งสมบัติความดันนะครับความดันเป็นของเหลว นะเพราะฉะนั้นเมื่อของเหลวเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำหนักของของเหลวที่กดทับต่อพื้นที่ นะน้ำหนักของของเหลวก็คืออะไร ก็คือ F เท่ากับ mg กดต่อพื้นที่ก็คืออะไรครับ ก็คือ ความดันเราได้จากอะไรครับ P เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
เอส่วนเอ
F เราเท่ากับ
ใช่ครับ
mg นะครับเราก็ได้เป็น mg ต่อพื้นที่ ตรงนี้ครับคือความหมาย นะตรงนี้ ก็คือความหมายของตัวนี้ครับ น้ำหนักก็คือ mg ของของเหลวที่กดต่อพื้นที่ A ก็คือ mg ส่วน A นะซึ่งความดันจะขึ้นอยู่กับ ความลึก
ความหนา
และความหนาแน่นของของเหลวด้วย
ความหนาแน่น ของ
นะครับเพราะนั้นสมการที่เราจะรู้ก็คือเป็น P เท่ากับ rho GH นะเพราะนั้นณจุดใดๆในของเหลวเนี่ยก็จะมีอะไรครับ แรงดันของของเหลวได้ทุกทิศทางเหมือนลูกโป่งเราเลยใช่ไหมครับอากาศ
แรงดัน ใช่
นะแต่อันนี้ถ้าเป็นของเหลวยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตู้ปลาใช่ไหม ถ้าเป็นตู้ปลารูปทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับมีน้ำอยู่ดังนั้นแรงดันของน้ำเนี่ยก็จะ มีทิศ นะครับดันทุกทิศทาง ค่า P เรา กรณีที่2ครับแรงดัน ของของเหลวจะกระทำในทิศตั้งฉากกับผิวของวัตถุของของเหลว นั่นหมายความว่าถ้าเป็นตู้ปลาเราแรง F นะครับแรง F ที่กระทำ จะเป็นไงครับตั้งฉากกับพื้นที่ A นี่ตั้งฉากกับพื้นที่
ใช่
A ตรงนี้นะครับเกิดการตั้งฉากกับพื้นที่ A นะโดย A ครับ โอเค ต่อมาครับ ค่าความดันของของเหลว ชนิดหนึ่งจะขึ้นอยู่กับความลึก อย่างที่ครูบอกว่า P ความดันตรงนี้ใช่ไหมครับ ความดัน P เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ S ความสูง นั่นหมายความว่าตรงนี้ขยายความว่าถ้าความดัน มาก S ก็จะเป็นไงครับ มาก หรือ
ไม่
ความลึกมาก เหมือนเราดำน้ำอ่ะ ยิ่งเราดำน้ำลึกเท่าไหร่ ความดันก็จะมาก หูแล้วก็จะอื้อ P มาก S มากนะครับ ตรงนี้ความดันน้อย ความสูงก็ต้องน้อยนะ หรือความสูงน้อย ความดันก็ต้องน้อยตาม ตรงนี้เราต้อง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสูตรได้ นะแต่นะครับ มีคำว่าแต่ความดันจะไม่ขึ้นกับรูปร่างภาชนะ แล้วก็ปริมาณของเหลว อันนี้คือ ที่ไม่ขึ้นเกี่ยวกับนะรูปร่างกับปริมาณ นะเพราะนั้นข้อสุดท้ายครับ ตรงนี้ แต่สุดท้ายคือความลึกเท่ากัน ความดันก็จะเท่ากัน อันนี้ถูกต้องครับ นะ ที่ระดับความลึกเท่ากัน ความดันก็จะเท่ากัน นะต่อมานะ ส่วนที่2ครับ เป็นความดันอากาศที่ระดับความสูงต่างๆ อันนี้เราต้องเจอในห้องแน่นอน นะเพราะฉะนั้นถามว่าความดัน ความสูงต่างกัน ความดันจะเป็นไงครับ ก็ต้องต่างกันใช่ไหม เหมือนกับความลึกเลย
ต่างกันใช่
ความลึกต่างกัน ความดันก็ต่างกัน
ความต่างกัน
อันนี้ก็เหมือนกัน พูดถึงความสูงบ้าง นะ ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล ถ้าเท่ากันนะ ความดันก็จะเท่า แต่ถ้า ความสูงเพิ่ม ความดันจะเป็นยังไงครับ ลด
ลดลง
จำได้นะ กราฟนี้จะเหมือนกับกราฟความหนาแน่นเลย นะความหนาแน่นของเรา
ครับจำได้จำ
ถ้าความสูงมาก ความหนาแน่นก็น้อย อันนี้ความดันก็เหมือนกัน ถ้าความสูงมาก ความดันก็จะลดลง โอเคนะ เพราะฉะนั้นความดันอากาศจะลดลง 1 มิลลิเมตรของประหลอด ทุกๆความสูง 11 เมตร ตรงนี้ครูย้ำนะครับ ว่า ความดันอากาศนะครับ จะลดลงนะ 1 มิลลิเมตรของประหลอดเนี่ย ทุกๆความสูง 11 เมตร หมายความว่าสูง 11 เมตร ลดลง 1 มิลลิเมตรประหลอด ถ้าสูง 22 เมตรล่ะ ก็ต้องลดลงเท่าไหร่ครับ
ลดลง2 มิลลิเมตร
ใช่ ก็ต้องลดลง 2 มิลลิเมตรประหลอดไปเรื่อยๆ นะงั้นตรงนี้สรุปว่านะสั้นๆเลย 1 มิลลิเมตรประหลอด นะทุกความสูง 11 เมตรนะครับ โอเคนะตรงนี้ผ่านนะครับ
ได้ได้
ได้นะคราวนี้เราก็ลองมาดูกราฟบ้าง นะก่อนดูกราฟเนี่ยครูมีสูตรมาให้ว่าการหาค่าของความสูง นะความสูงคือเดลต้า S นะครับเท่ากับ11คูณกับเดลต้า P เดลต้า P ก็คือความดันเดลต้าคือการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงของความสูง เท่ากับ11เท่าของความดัน
<coughs>
คราวนี้เราก็ลองมาดูกราฟก่อน นะมาดูกราฟ อันนี้ได้ไหมครับ ก็เจาะที่3ข้อมูลเหมือนเดิมข้อมูลแรกเริ่มที่ ระดับน้ำ0 กิโลเมตร ความดันเท่าไหร่ครับความดันอากาศ
บาท
ประมาณ 760ครูก็ลากไปเลยครับที่ความสูงของครู0นะ
760 ครับ
ลากไปเลยครับ0ไปอยู่ที่760ยิ่งความสูงนะครับ เพิ่มขึ้นจาก0เป็น1ความดันของครูเป็นไงครับลดลง
ลดลง
1ครับครูก็ใช้เส้นสีเขียวครับเห็นไหมครับลดลง เหลือ675ถ้าความสูงเพิ่มขึ้นอีกจาก1เป็น2กิโลเมตร ความดันก็จะลดลงอีกครับ
ลง
จนกระทั่งสุดท้ายครับที่11กิโลเมตร นะความดันอากาศครูลดลงเหลือ185 11กิโลนะ11กิโล ลดลงครับ ตรงนี้ได้นะ
ได้ได้
ตามได้นะครับโอเคครับต่อมา ครูมาดูที่ ข้อ3เลยข้อ3ความดันกับจุดเดือดของน้ำ นะถ้าความดันเพิ่มขึ้นจุดเดือดของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแสดงว่าความดันกับอุณหภูมิแปรผันตรงกัน นะถ้า P ความดันเพิ่ม T อุณหภูมิของน้ำก็จะเป็นไงครับ เพิ่มตามไปด้วย
เพิ่ม
ใช่ครับ เมื่อความดันลด จุดเดือดก็จะลดลงด้วย ตรงนี้นะครับ P ลด T ก็จะลดลงนะเพราะฉะนั้นโดยปกติที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยจุดเดือดของน้ำมีค่าเป็น100องศา เพราะว่าน้ำเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมครับจุดเดือดคงที่ นะก็เลยนำหลักการนี้ไปสร้างหม้อ ตุนอาหาร นะ ซึ่งทำให้หม้อนั้นมีความดันมากกว่าความดันบรรยากาศ นะหรือมีอุณหภูมิสูงกว่า100องศานั่นเอง นะทำให้อาหารนั้นสุกเร็วขึ้น นะโอเคครับ นะคราวนี้ก็มาดู สูตรข้างล่างครับ กรณีที่ความดันความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับอุณหภูมิ ถ้า ความดันลดลง27องศา27มิลลิเมตรประหลอดจุดเดือดก็จะลดลงครับ1องศา เราบอกว่าความดันกับอุณหภูมิไปด้วยกันถ้าความดันลดอุณหภูมิก็ต้องลดแต่ถ้าความดันเพิ่ม 27มิลลิเมตรประหลอดอุณหภูมิก็จะเพิ่มเท่าไหร่ครับ1องศา
หนึ่ง
ใช่ครับตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้สูตรตรงนี้เลยครับสูตรลัดเดลต้า S ความสูง เท่ากับ297คูณกับเดลต้า T โอเคนะตรงนี้ลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างครับ จงหาความดัน ของน้ำที่ความลึก5เมตร ความดันหาอะไรครับหา P
หาพี่
ของน้ำครับ น้ำ ค่าความหนาแน่นนะครับก็คือ 1,000 นะกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความลึกก็คือ S ครับ ตรงนี้เราก็ใช้สมการคือ P เท่ากับ rho G S แทนค่าเลยครับ P ความดันเท่ากับ 1,000 คูณ G ครับค่าแรงโน้มถ่วงของโลกคูณ S คือ5เพราะนั้นค่า P ความดันเราก็จะได้เป็น5คูณ10กำลัง4นะครับนิวตันต่อ ตารางเมตร โอเคนะครับตัวอย่างที่18นะต่อมาครับลองดูตัวอย่างที่19 บนยอดเขา นะแห่งหนึ่งวัดความดันได้750มิลลิเมตรประหลอด ยอดเขานี้สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ นะตรงนี้เราก็ ใช้สูตรเข้าไปเลยก็คือเดลต้า S ความสูงนะครับเท่ากับ11เท่าของความดันก็คือ11คูณกับเดลต้า P เท่ากับ11วงเล็บเดลต้า P ตรงนี้ค่ามาตรฐานเราเท่าไหร่ครับ760ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่บนยอดเขาเนี่ยเขาวัดได้เท่าไหร่ครับ
750
750ใช่แล้วก็ลบครับ อันนี้งงไหมไม่งงนะ
ไม่งงครับตรงนี้
ครับตรงนี้อันนี้เราไปใช้ที่โรงเรียนได้เลยครับสูตรลัดกรณีเทียบหาค่าของระดับความสูง ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ11คูณกับ 10ได้เป็น 110เมตร
10 110
ตอนนี้ถ้าครูจะวาดรูปให้เข้าใจมากขึ้นตรงนี้ก็คือระดับน้ำทะเล นะที่เราวัดได้คือเท่าไหร่ครับ760ใช่ไหมครับ
760ใช่ครับ
มิลลิเมตรประหลอดแต่คราวนี้ภูเขาเราอยู่ข้างบน นี่ภูเขาเรา เพราะฉะนั้นภูเขาอยู่ด้านบนเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาวัดที่ความดันยอดเขาได้เท่าไหร่นะ
750
750ใช่ครับมิลลิเมตรประหลอดเขาก็เลยถามว่าแล้วความสูงเนี่ยจากยอดถึงเนี่ย S เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้พอมองออกนะตรงนี้นะครับ ก็ตอบ110เมตร ได้ไหม
ได้
โอเคได้นะครับ อันนี้สูตรลัดเนี่ยเหมาะสำหรับข้อสอบกลางภาคหรือปลายภาคเป็น choice เนี่ยเหมาะสอบย่อยใช้ delta S เท่ากับ11คูณ delta P เลย แต่ในชั้นเรียนเราจะต้องเทียบบัญญัติยาง อันนี้ไม่มีในหลักสูตรนะไม่มีในเล่มนะครับ
ครับ
โอเคตรงนี้มาดูตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่างที่20เหมือนกันเลย นะบอกว่าก้นเหวบ้างเมื่อกี้ขึ้นเขาอันนี้ก้นเหวความลึก
ก็เหว
<laughs> ความลึกก็มีผลความสูงกับความลึกความหมายเดียวกันครับ ก้นเหววัดความดันอากาศได้810มิลลิเมตรประหลอด
ครับ
อยากทราบว่าก้นเหวเนี่ยอยู่ต่ำจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าครูวาดรูปจะเป็นยังไง ระดับน้ำทะเลเราอยู่นี่ครับ แต่ปรากฏว่าเหวเราลึกอยู่นี่ครับ ความลึกของเหว นั้นระดับน้ำทะเลเนี่ยเราวัดได้ค่าคงที่คือเท่าไหร่ครับ
760
760มิลลิเมตรประหลอดที่ระดับน้ำทะเล
มิลลิเมตรตลอด
ปรากฏว่าเราอยู่ก้นเหวนี่เลย ครูไปอยู่ก้นเหวเลย นะอันนี้ที่ก้นเหวเลยครับ นะอันนี้ที่ระดับน้ำทะเล โอเค นะคราวนี้ครูวัดได้ที่ก้นเหวอ่ะวัดได้810มิลลิเมตรประหลอด โจทย์ถามความสูงเหมือนข้อเมื่อกี้เลย นะครับนี่เลยครับถามหา S เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ความลึกไม่ใช่ความสูงครับความลึก เราก็ใช้ เหมือนเดิมครับก็ใช้ delta S เข้าไปช่วย นะ delta S เท่ากับ11คูณกับ delta P delta S เราจะเท่ากับ11ครับคูณกับ delta P เนื่องจากความลึกเราต้องติดลบนะก็จะเป็น760ลบกับเท่าไหร่ครับ
810 810
810ใช่ นะเพราะนั้น delta S เราก็จะได้เป็น 1,034 เมตรนะเวลาที่เราคำนวณเราจะไม่คิดเครื่องหมายนะครับลบก็คือเครื่องหมายของความลึกนั่นเอง
ครับ
ได้ไหมครับตรงนี้
ได้ได้ตรงนี้
ลองดูครับตัวอย่างที่21ตัวอย่างที่21ยอดเขา2ลูกต่างกันกี่เมตร เพราะนั้นตรงนี้ถามหาอะไรครับถามหาผลต่างของความสูงก็คือถามหาเดลต้า
ครับ
S
เดลต้าเ
การเปลี่ยนแปลงของความสูง เมื่อเราวัด ความดันยอดเขาลูกหนึ่งได้740มิลลิเมตรของประหลอด และยอดเขาอีกลูกหนึ่งเนี่ยวัด ได้ 8.5 เมตรของน้ำ เพราะนั้นเราก็ยังจำตัวนี้ได้อยู่ว่า1 ATM 1 บรรยากาศเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ
760
760มิลลิเมตรประหลอด
มิลลิเมตรประหลอดใช่
ใช่ไหมครับหรือมีค่าเท่ากับ10 เมตร ได้นะ
ได้ได้
เพราะนั้นเราก็โจทย์ให้มาแค่ว่าเขาวัดได้ 8.5 เมตรของน้ำเราก็ต้องดึงเทียบตัวนี้มาเลยครับดึงมาเลย ว่า 10 เมตรเราเท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอด แล้วถ้า 8.5 เมตรจะได้เท่ากี่มิลลิเมตรประหลอด ตัวนี้ครูก็ดึงมาเลยครับ ก้อนนี้มาเลยว่า ความ ดัน นะครับจาก ลำน้ำ สูง 10 เมตร เท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอด เพราะฉะนั้นโจทย์ให้ มา 8.5 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกว่าถ้า ความดันนะครับจาก ลำน้ำสูง 8.5 เมตร จะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมครับ 8.5 คูณ 760 แล้วหารด้วย 10หารด้วย 10 ครับ ก็จะได้ความสูงออกมานะว่า 8.5 เมตรเนี่ยมีค่าเท่ากับ 646 มิลลิเมตรประหลอด เราก็เทียบได้แล้วว่ายอดเขา2ลูกเนี่ยต่างกันกี่เมตรโดยใช้สูตรเดลต้า H ครับ เท่ากับ 11 คูณกับเดลต้า P ก็จะได้ว่าเป็นเดลต้า S เท่ากับ 11 คูณกับเดลต้า P ค่ามาตรฐานก็เป็นเท่าไหร่ครับ 700 ตรงนี้โจทย์ให้มา
706
740 ใช่ไหมเราใช้ 760 ไม่ได้แล้วเพราะบอกว่ายอดเขาลูกหนึ่งสูง
ใช่ครับ <clears throat>
740ลบกับเท่าไหร่ครับ ลบกับ
ลบกับ
7ลบกับ 646 ที่เราคำนวณ
7 646
นะเพราะฉะนั้นเดลต้า S ครับก็จะได้เป็น 1,034 เมตรครับข้อนี้ โอเคครับ นะเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมา ทวนให้ในรูปแบบของ ทั้งบนยอดเขาและหุบ นะทั้งเหว นะครับแล้วก็จะมาทวนเรื่องของเครื่องมือวัด แล้วเข้าอุณหภูมิเลย นะ
ครับได้ครับ
โอเคครับครั้งหน้าเจอกันครับผม